ทุกหาดทรายชายทะเล หรือเวิ้งอ่าวคุ้งแหลมที่รวมกันเป็นทะเลตรังนั้น ได้ชื่อว่าสวยงามเป็นที่สุด
แต่อันดับหนึ่งของการอนุบาลสัตว์น้ำเค็มก็คือป่าโกงกางนะฮะ ปะการังหญ้าทะเลและก็ซอกหินต่างๆหลายตัวนะครับแต่ว่ามันต้องผสมผสานกัน
ในหมู่เกาะของท้องทะเล มีมนต์ขลังที่นับวันแต่เร่งเร้าให้ผู้แสวงหาความร่มรื่นจากธรรมชาติของท้องทะเลได้มาเยือน วันนี้และอีกเนิ่นนานไป ทั้งเขาและเธอ ลูกหลานคนเมืองตรัง พร้อมต้อนรับกับผู้มาเยือน เพื่อร่วมเดินทางเที่ยวชมความอัศจรรย์ที่มีมนต์ขลังมากยิ่งกว่าแดนใด